สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ที่ 4 นะครับ เป็นวงจรไดโอดกันต่อนะ แต่ว่าใน EP นี้นะครับ พี่จะไปสอนในเรื่องของวงจรไดโอดที่เป็นแบบผสมบ้างนะครับ คราวที่แล้ว EP ที่ 1 2 3 นะครับ เป็นแบบอนุกรม แล้วก็แบบขนานนะ EP ที่ 4 นะครับ ข้อที่ 17 เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 16 เลยนะครับ ถ้าน้องๆได้ดูใน EP ที่ 3 ไปแล้วนะ ลองไปทำข้อนี้ดูนะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้เราหา V output ครับ ก็คือตรงนี้ พี่ตั้นจะให้คำตอบไว้นะครับ V output ในข้อนี้นะครับ จะตอบอยู่ที่ 0.7 โวลต์นั่นเองครับ ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่ 18 กันครับ ข้อที่ 18 เนี่ยยังเป็นวงจรไดโอดแบบขนานอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ตั้นจะวาดรูปไปให้ใหม่นะ ข้อที่ 17 ไม่ได้วาดรูปเพราะว่ามันคล้ายกับข้อที่ 16 นะครับ ข้อที่ 17 เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรูปกันเลย เขาบอกว่ามีแหล่งจ่ายตัวนี้นะครับ 16 โวลต์นะ เป็นขั้วบวกเราก็เขียนเลย เป็นแบตเตอรี่เลยก็ได้อย่างนี้นะครับปึ๊บ บวกลบ 16 โวลต์ เสร็จแล้วนะครับ ไอ้ขั้วบวกเนี่ยมันมาต่อกับไดโอดนะ พี่ตั้นก็เขียนขึ้นไปอย่างนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ต่อเข้ามากับไดโอดตามรูปโจทย์เลย แต่ว่าเอาแหล่งจ่ายตัวเนี้ยมาเขียนด้านข้างครับ อันนี้เป็นซิลิคอนนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อแยกออกมาที่ไดโอดครับ อีก 2 ตัวตามรูปโจทย์เลย เป็นซิลิคอนทั้งคู่เลยนะครับ ซิลิคอนขนานกันนะ ถ้าใน EP ที่ 3 เนี่ยก็จะมีแบบนี้แหละนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ลากลงมาครับ ต่อกับ R 4.7 กิโลโอห์มครับ และตัวล่างนี้ครับ เป็นแหล่งจ่ายลบใช่ไหม พอมันเป็นลบเนี่ยก็เขียนเป็นแบตเตอรี่ได้แหละ แต่ว่าเอาขั้วลบขึ้นครับปึ๊บ ขั้วสั้นนะ ขั้วยาวแล้วก็อย่างนี้ครับ เอาขั้วสั้นขึ้นก็จะเป็นลบบวกแบบนี้ เดี๋ยวเขียนสีแดงเข้าไปให้แล้วกันนะครับ ขั้วลบ ขั้วบวกตัวนี้เป็น 4 โวลต์ครับ ถ้าแบบเนี้ยเอาขั้วลบขึ้นแล้วเนี่ย พี่ตั้นเขียน 4 โวลต์ได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นขั้วลบขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อเข้าหากันครบวงจรครับ ส่วนในตัว V output ตัวนี้นะครับ ลืมเขียน V output อยู่ตรงนี้นะ V output เนี่ยเป็นขั้วที่ดึงออกมานะครับ ที่อยู่บนในนี่ บน 4.7 นะครับ ตัวนี้ดึงขั้วออกมานี่ก็คือตรงนี้ปึ๊บ เทียบกับข้างล่างนี้นะครับ ตัวนี้คือ V out นะ บวกลบ V output ครับ จำวิธีทำได้ไหมเอ่ย เราก็จะต้องดูก่อนว่าไดโอดแต่ละตัวเนี่ย มันทำงานหรือไม่ทำงาน on หรือ off นะครับ เราก็มาดูเลยแหล่งจ่ายของเรานะครับ นี่ ไอตัวนี้นะครับ ขั้วบวกอยู่ล่างใช่ไหม เวลากระแสวิ่งออกเนี่ย มันก็จะวิ่งออกงี้ ส่วนไอตัวนี้นะครับ ขั้วบวกอยู่บนก็วิ่งออกแบบนี้ จะเห็นว่ากระแสเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันเลย ดังนั้นกระแสในวงจรก็จะหมุนแบบนี้ครับ กระแสนะครับวิ่งผ่านปุ๊บตัวนี้นะ วิ่งผ่านไดโอดตัวนี้นะครับ ถ้าใครเรียนกับพี่ตั้นใน EP 1 EP 2 แล้วเนี่ย ถ้ามันผ่านตามลูกศรสามเหลี่ยมแบบนี้ตัวนี้ on แน่นอน โอเคไหมครับ เสร็จแล้วพอวิ่งผ่านมาปุ๊บ แล้วมันก็แยกไหลครับ ตัวนี้ ก็จะ on ด้วย เสร็จแล้วมันก็มารวมกันครับ ตัวนี้ เข้ามาที่ node นี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างครบวงจรครับ เราต้องการหา V output นะครับ แล้วก็ต้องการหากระแสนะ กระแสตัวนี้นะ I สีแดงเนี่ยก็คือ I ที่พี่ตั้นเขียนตัวนี้แหละ ว่าเท่าไหร่นะครับ อยากให้น้องๆลองไปทำดูนะครับ ลองฝึกทำดูนะ เดี๋ยวให้คำตอบไว้ครับ V output นะครับ จะตอบอยู่ที่ 14.6 ครับ เราทำการวน KVL ที่ลูปนี้นะครับ ก็จะได้ V output ออกมาเลย เสร็จแล้วต้องการหาค่ากระแสนะครับ เราวน KVL แล้วปุ๊บนะ เราก็จะหากระแสได้ด้วยแหละจริงๆแล้ว หรือใครจะวน KVL แค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะได้กระแสออกมา เพราะกระแสเป็นกระแสเดียวกันหมดในนี้นะครับ อยู่ที่ 3.957 มิลลิแอมนะครับ ใครสนใจลองไปทำดูนะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 19 กันดีกว่าครับ ข้อที่ 19 นะครับ เป็นวงจรที่เหมือนกับว่ามันจะไม่ได้อนุกรม แล้วก็ไม่ได้ขนานแล้วนะ ออกเป็นแนวผสมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลักการทำยังคงเหมือนเดิมครับ เราต้องมาเช็คก่อนว่า ไดโอดแต่ละตัวเนี่ย ตัวไหนมัน forward ตัวไหนมัน reverse นะครับ ข้อที่ 19 นะครับ เขาบอกว่าจากรูปวงจรจงหา I1 ครับ I1 คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ซึ่ง I1 เนี่ยทิศทางเนี่ยให้มันเป็นทางนี้ไปเลยนะครับ I1 นะทางขวานี่เลย แล้วก็ไหลลงมาข้างล่างครับ I2 นะครับ ก็คือเป็นกระแสที่วิ่งอย่างนี้ครับปุ๊บ พี่ต้ารู้ได้ไงมาดูนะ ไอตัวแหล่งจ่ายนะครับ กระแสออกจากขั้วบวกไปแบบนี้ วิ่งผ่านไปถึงจุดนี้ปุ๊บถึงโหนดนี้นะ ก็จะแบ่งลงล่างถูกไหมแล้วก็แบ่งไปขวาครับ แบ่งไปขวาเป็น I1 แบ่งลงล่างเป็น I ไดโอด2ตัวนี้ครับ แล้วก็ I ไดโอด2วิ่งลงมา ตัวนี้วิ่งมานี่รวมกันนะครับ ออกมาเป็น I2 ตัวนี้ครับ เมื่อกี้นี้นะครับทำการเขียนทิศกระแสให้แล้วพอกระแสวิ่งผ่านไดโอดแบบนี้นะครับ ถ้าผ่านตามลูกศรเนี่ยตัวนี้มันก็จะต้องทำงานหรือ on นั่นเอง ถ้าเป็นซิลิคอนนะครับ แรงดันที่ตัวมันเนี่ย ดังนั้น forward นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 0.7 โวลต์ กระแสแบ่งลงล่างครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ บวกลบ 0.7 โวลต์ครับ ทำทันไหมเอ่ยตัวนี้นะครับ แบบนี้นะ 0.7 โวลต์ เสร็จแล้วครับ ไอตัว 3.3 เนี่ย ถ้าเราขยับ 3.3 มาด้านนี้นะ มันจะเห็นว่าไอ้ 0.7 เนี่ยมันขนานกับ 3.3 เลยนะ นึกออกไหม ถ้าพี่ตั้นขยับตัว R ตัวนี้นะครับ ค่อยๆเลื่อนมาตรงนี้ อยู่ตรงนี้ จะเห็นว่า 0.7 โวลต์มันขนานกับ 3.3 เลย หมายความว่าแรงดันที่ตกคร่อมตัว 3.3 กิโลโอห์ม ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.7 ด้วย อ่ะ ตามทันไหมอีกรอบนะ R ตัวนี้ถ้าเราค่อยๆขยับมาเนี่ย ให้มันมาอยู่แนวตั้งตรงนี้ แรงดันที่ 0.7 ตัวนี้นะครับของไดโอดเนี่ย มันจะขนานกับตัว R ตัวนี้เลย โอเคไหม ทำให้แรงดันที่ตกคร่อม 3.3 เนี่ยมีค่าเป็น 0.7 ได้เลย แล้วพี่ตั้นมาหามันทำไมตัวนี้ มาดูครับ ไอตัวแรงดันที่ตกคร่อม 3.3 เนี่ยมันก็คือ I คูณ R นั่นเองครับ I 1ครับ คูณกับ R 3.3 กิโลโอห์ม เท่ากับ 0.7 เราก็จะได้ I1 ออกมานั่นเองครับเอา 0.7 ตั้งนะเอา 3.3 มาหารนะ 0.7 ตั้งหารด้วย 3.3 กิโลโอห์มครับ อ่ะ กดเครื่องนิดนึงนะครับ 0.7 นะครับหารด้วย 3.3 ได้ออกมา 0.212 อันนี้หน่วยเป็นมิลลิแอมแปร์นะครับตัวล่างเป็นกิโลย้ายขึ้นมาเป็นมิลลิ โอเคครับตอนนี้เราได้ I1 แล้วตอบ I1 ก่อนเลยครับตัวแรก ถัดไปครับเราจะมาหา I2 กันยังไงดี I1 วิ่งมาตัวนี้นะ 0.212 นะครับแล้วก็ I ไดโอด2วิ่งลงมานี่รวมกันออกมาเป็น I2 เดี๋ยวลอง KVL ตรงนี้หน่อย KCL หน่อยนะครับอันนี้ให้ชื่อเป็นโหนด A นะมาดูครับ KCL นะครับที่โหนด A จำได้ไหมเอ่ย KCL นะครับบอกว่า ผลรวมของกระแสที่ไหลเข้านะครับเท่ากับผลรวมของกระแสที่ไหลออกเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะมาดูครับโหนด A มีกระแสไหนไหลเข้าบ้าง กระแสที่ไหลเข้านี่วิ่งลงมานี่ครับไหลเข้าเป็น I ไดโอ 2ไหลเข้านะครับแล้ว I1 นี่ครับวิ่งก็ไหลเข้าเหมือนกันบวกไปเลยครับไหลเข้าบวกกันให้หมด ส่วน I ออกครับเป็น I2 ตัวเดียวดังนั้นตอนนี้ครับถ้าเราอยากได้ I2 นะ เราต้องเอา I ไดโอ2บวก I1 I1 เรารู้แล้วตรงนี้ โอเคไหมครับ I1 ขอติ๊กไว้ก่อนรู้แล้วแต่ว่า I ไดโอ2รู้ไหมยังไม่รู้ I2 ก็เลยยังหาไม่ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะหายังไงได้มั่ง หรือเราจะลองเปลี่ยนเป็นวน KVL ดูมั่งอ่ะมาดูครับ ลอง KVL ที่ลูปนี้ดูนะครับลูปนี้นะสีเหลืองนี่นะครับ KVL KVL ครับมาดูกันเลย KVL นะครับพี่ตั้นจะไล่จากจุดล่างนี้ขึ้นไปข้างบนนะเจอเครื่องหมายอะไรใส่เครื่องหมายนั้นนะครับ เจอขั้วลบนะครับลบ e ของเราคือ20โวลต์นะใส่ลบ20ไปเลยปึ๊บ เสร็จแล้วหลุดขึ้นไปครับเจอตัวนี้ครับบวก 0.7 เห็นไหมเจอเครื่องหมายอะไรใส่ตัวนั้นบวก 0.7 เสร็จแล้วนะครับเราจะวนไปทางขวาก็ได้เพราะเรารู้ IR เรียบร้อยแล้วหรือเราจะวนลงมาเลยดีกว่าง่ายดีเมื่อกี้นี้นะขึ้นผ่านซิลิคอนตัวนี้ไปแล้วลงมาครับเจอขั้วอะไรนี่ บวก 0.7 อีกแล้ว พอผ่านตัวซิลิคอนไดโอดตัวนี้มาแล้วครับลงมานี้เจอตัว R ครับตัว R จะเป็นบวก IR ได้เลยบวก IR แล้ว I ไหนอะตัวนี้ครับเป็น I2 นั่นเองโอเคไหม I2 ผ่านนะ IR ก็คือ I2 ครับคูณด้วย R 5.6K วนครบรอบ วงปิดแล้วนะครับจับเท่ากับ0นะ KVL นะครับผลรวมของแรงดันรอบวงปิดรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับ0ทำการย้ายตัวนี้ครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยดังนั้นตัวนี้ได้เป็น I2 คูณ 5.6 ครับแล้วก็ตัวนี้ได้เป็น 20 ลบกับ 0.7 ลบ 0.7 เอา 5.6 ย้ายไปหารครับนะตัวนี้ได้เป็น 20 ลบ 0.7 ลบ 0.7 หารด้วย 5.6 กิโลครับ โอเคมาดูครับ I 2ได้เท่าไหร่20นะครับลบจุด7ลบจุด7หารด้วยเท่าไหร่ครับ 5.6 หน่วยเป็นกิโลอยู่แล้วนะข้างล่างเนี่ยย้ายขึ้นมาเป็นมิลลินะครับได้เป็น 3.321 ครับมิลลิแอม เสร็จแล้วอันนี้เป็นค่าของกระแส I 2ครับ ตอบ 2 ตัวแล้วนะ แต่ว่าเราต้องการหา I ไดโอดด้วยดังนั้นเอา I 2ตัวนี้ครับไปแทนที่ KCL ที่เราทำไว้เลย I 1ก็แทนนะ I ไดโอด2บวก I 1ครับ I 1อยู่นี่ 0.212 I 2อยู่นี่ครับ 0. ไม่ใช่ 0.3.321 หน่วยเป็นมิลลิแอมทั้งคู่นะ321ลบ 0.212 ครับ จุด32ไม่ใช่จุด32 3.321ลบจุด212ครับคำตอบได้ออกมา I ไดโอดนะครับ P2 เราได้เป็น 3.109 มิลลิแอมครับ I ไดโอด2ข้อนี้ เสร็จเรียบร้อยครับเราต้องการหาทั้งหมด3ตัว I 1 I 2และ I ไดโอด2ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับข้อนี้ลองทบทวนดูนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อ 20 กันเลยครับ มาดูกันในข้อที่ 20 นะครับมาดูโจทย์กันเลยโจทย์บอกว่าให้เราหา I นะครับก็คือกระแสที่ผ่านไดโอดตรงกลางนี้นะครับ V output 1 ก็คือแรงดันที่จ้ำจากขั้วนี้ขึ้นมานะครับ V output 1 แล้วก็ V output 2 นะครับก็เป็นแรงดันที่จ้ำจากขั้วนี้ออกมา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ จากโจทย์นะครับพี่ตั้นขอปรับนิดนึงเพื่อให้มันคิดได้เยอะขึ้นนิดนึงนะครับก็คืออย่างนี้ ตัวไดโอดขวานะครับขอเปลี่ยนเป็นเจอร์เมเนียมแล้วกันนะ มาดูกันครับถ้าใครสนใจลองลอกโจทย์แล้วลองทำเองดูก่อนได้นะเดี๋ยวมาดูว่าตรงกันหรือเปล่าเนาะ เริ่มต้นเลยนะครับกระแสออกจากขั้วบวกครับวิ่งผ่านตัวต้านทาน 1K ครับนี่นะสมมติให้เป็น IA ก็แล้วกัน IA วิ่งผ่านมาถึงโหนดนี้ครับแล้วก็แบ่งลงมาข้างล่างนี้ เป็นตัว I ที่เรากำลังจะหานะครับแล้วก็แบ่งไปทางขวาตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็น IB ก็แล้วกันนะอย่างนี้ เสร็จแล้วบางคนบอกพี่แล้วไม่แบ่งขึ้นเหรอน้องครับบางคนจะสับสนกับไอ้เส้นนี้นะเส้นที่ยื่นออกมาเนี่ยอันนี้เป็นสายไฟเพื่อจำวัดขั้วที่วัดแรงดันเฉยๆนะมันไม่มีกระแสไหลออกไปนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นแค่ตัววัดแรงดันเป็นขั้วเฉยๆดังนั้น IB ครับก็จะไหลลงมาข้างล่างนี่เลยไม่ไหลออกไปทางขวานะครับเหมือนกับข้างบนเลยเป็นสายจ้ำเพื่อวัดแรงดันเฉยๆนะครับดังนั้น IB ก็จะไหลลงมานี่แหละปึ๊บ รวมกันออกมาแล้วนี้เป็น IA กลับขึ้นไปครบวงจรครับ เราจะเห็นว่านะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลผ่านตามลูกศรของไดโอดเลยเห็นไหมเนี่ยไหลลงมาตามลูกศรเลยไหลลงมาตามลูกศรเลยทำให้ไดโอดทั้งสองตัวเนี่ยมัน on นะครับซึ่งแรงดันที่ตัวมันเนี่ยก็จะเป็นบวกลบ 0.7 นะครับสำหรับซิลิคอน เจอร์เมเนียมนะครับตัวนี้เป็น 0.3 นะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มหากันแล้วนะครับ จากรูปนะครับเราจะหาตัวไหนก่อนดีมาเห็นเลยนะครับนี่ น้องๆครับจะเห็นว่า V output เนี่ย V output 1เนี่ยครับเป็นแรงดันที่จุดนี้นะที่จุดนี้เทียบกับกาวครับและจะเห็นว่ามันเป็นแรงดันที่ตกค่อมไดโอดตัวซิลิคอนเลยครับดังนั้น V output 1มันคือ V ที่ตกค่อมซิลิคอนครับมันก็คือ 0.7 โวลต์ได้เลยตอบได้เลยครับแค่นี้เลย แล้ว V output 2 ล่ะมันเป็นแรงดันที่ตรงจุดบนนี้ครับเทียบกับกาวนะก็คือเป็นแรงดันที่ตกค่อมตัวไดโอดเจอร์เมเนียมอีกแล้วครับ ดังนั้น V output 2เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยครับก็คือ V ไดโอดที่เป็นเจอร์เมเนียมเลย ซึ่งมัน on เนี่ยมันก็จะวัดได้ 0.3 ได้เลย 2 ตัวนี้ได้ออกมาเลยครับ ถัดไปครับถ้าเราอยากจะได้ I ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองทำ KCL ดูก่อนนะอันนี้ตั้งชื่อว่าเป็นโหนด A ก็แล้วกันนะครับ KCL เนี่ยบอกว่าผลรวมของกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกเนาะ กระแสไหลเข้าโหนด A มีอะไรบ้างครับมี IA นะครับกระแสไหลเข้า กระแสไหลออกครับเป็น I ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไหลออกเหมือนกันนะเห็นไหมเป็น IB ครับเป็น I บวก IB โอเค เราต้องการหาตัว I ตัวนี้ครับ เราก็ต้องไปหา IB กับ หา IA มาก่อนเนาะโอเคไหม เราจะหา IA ยังไงดีวะอ่ะเดี๋ยวลองวน KVL ดูหน่อยครับ หา IA วน KVL ที่ลูป ขอเขียนง่ายๆเลยแล้วกันนะเป็นลูปด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับลูปนี้นะ ด้านซ้ายมือตัวนี้ครับ KVL นะครับลูปซ้ายมือ เริ่มจากข้างล่างขึ้นไปเลยแล้วกันนะเหมือนเดิมครับ KVL นะเขียนเครื่องหมายที่เจอนะครับขึ้นไปเจอเครื่องหมายอะไรเนี่ยเครื่องหมายลบนะก็กลายเป็นลบ20ครับ พอหลุดไปแล้วครับเจอ R ก็เป็น IR ได้เลยนะตัวนี้นะครับเป็น IA คูณกับ 1K ครับ เสร็จแล้วพอหลุดตัว R ไปแล้วนะครับพี่ตั้นขอวนลงมานี่เลยนะเจอขั้วบวกเห็นไหมตรงนี้ขั้วบวกนะครับก็เขียนเป็นบวก 0.7 ได้เลย ไหลลงมาครับปึ๊บครบรอบจับเท่ากับ0นะ โอเคครับตัวนี้เราจะได้ IA ออกมาแล้วเอา20ตัวนี้ย้ายไปฝั่งนู้นนะเป็น IA คูณ 1K ครับ 0.7 ย้ายมาลบครับ 20 ลบ 0.7 นะครับได้เป็น 19.3 หารด้วย 1K นะทันไหมเอา 1K มาหารนะครับ IA ได้ออกมาเป็น 19.3 มิลลิแอมครับ IA ตัวนี้เราได้เรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับเราไปหา IB อีกทีหนึ่ง IB หายังไงดีก็วน KVL อีกแล้วแหละแต่ว่าจะเป็นวน KVL ด้านขวาบ้างแล้วกันนะตัวนี้นะครับเหมือนเดิมเราจะวนพี่นั่นขอลบเนี่ย วนลูปนี้ครับ ลูปนี้นะนี่ที่เขียนสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ KVL นะ มาเริ่มกันเลยครับพี่ตั้นขอวนจากตัวนี้ขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันนะครับวนขึ้นไปเจอขั้วอะไรของ ไดโอดครับขั้วลบนะเป็นลบ 0.7 เลยครับ KVL ลูปด้านขวามือ วนจากข้างล่างขึ้นไปเจอลบ 0.7 ก่อนเลย เสร็จแล้วครับขึ้นไปปึ๊บเจอ R ครับ IR ได้เลยแต่เป็น IB คูณกับ 0.47K นะ 0.47K ครับปึ๊บแบบนี้ พอหลุด R ไปแล้วครับก็วนหลุด R ไปแล้วตัวนี้นะครับก็วนลงมาครับปึ๊บเจอไดโอดเจอร์เมเนียมขั้วบวกเห็นไหมนี่เจอขั้วบวก ก็เขียนเป็นบวก 0.3 ได้เลย ผ่านไดโอดตัวนี้ลงมาครบรอบนะครับจับเท่ากับ0ตรงนี้ขอเท่ากับ0ตรงนี้แล้วกันปึ๊บ เสร็จแล้วทำการย้ายข้างครับลบ 0.7 กับ 0.3 นะเป็น IB คูณ 0.47 กิโลย้าย 0.7 มาย้าย 0.3 มาเหลือ ลบกันเหลืออะไร 0.4 หารด้วย 0.47 K นะครับดังนั้น IB ขอกดเครื่องหน่อย จุด4นะครับหารด้วย จุด47 IB ของเราครับออกมาได้ 0.851 มิลลิแอมครับ ตอนนี้เราได้ IB ออกมาอีกตัวแล้วตรงนี้ครับ เราก็มาแทนค่าหา I ได้แล้วครับหา I จากสมการเมื่อกี้นะ KCL ตัวนี้นะครับที่เราทำไว้ IA เท่ากับ I บวก IB ครับ IA คือ 19.3 IB คือ 0.851 นะครับ ดังนั้นก็ย้ายข้างไปลบที่เฉยเลยครับดังนั้น I ของเราเป็นคำตอบนะ 19.3 ลบ 0.851 ขอเขียนตรงนี้เลย 19.3 ลบ 0.851 ครับได้เป็น 18.4 ขอปัดมันด้วยกันเนาะไม่ปัดก็ได้ 49 มิลลิแอมครับ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปข้อนี้นะครับตอบนี่นะ ตัวนี้ครับ V output 1 V output 2 แล้วก็ตอบตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ I เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับน้องๆหวังว่าทั้ง 4 EP นี้นะครับน้องๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์วงจรไดโอดนะจริงๆแล้วการวิเคราะห์วงจรไดโอดยังมีแบบยากและซับซ้อนกว่านี้นะครับสำหรับแบบหลายแหล่งจ่าย ถ้าพี่ตั้นมีเวลาจะมาทำเพิ่มให้อีกเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันใน EP ถัดไปนะครับเป็นเกี่ยวกับวงจรการประยุกต์ใช้งานไดโอดในรูปแบบต่างๆนะครับพวกวงจรเรียงกระแสอะไรพวกนั้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้พี่ตั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ